เออเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราเราไม่หนาวหรอวะไม่อยู่ตรงเนี้ย
ก็ต้องจุดกองไฟไง กองไฟไปย้ายไปข้างบนไง
ขึ้นไงวะ
กด spacebar เรื่อยๆไปขึ้นได้เว้ย แต่ต้องแต่มึงต้องมาหาองศาดีๆอ่ะ ไม่ใช่แบบหน้าผาแบบชันเก้าสิบ
มันมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ขี้เกียจเปิดไอ้
อะไรนะ
เอ้ยแม่ปอง
เหี้ย
ระวังระวัง
ไม้ไผ่อะปักดินดินไงทำไงวะ
มึงกากไงกูมึงปักไม่เป็น
ขนาดกูปรับองศาให้มันแทงดินได้แล้วก็ไม่รู้วิธีแทงเขา
มันมันมันยาวไปเปล่า
ไม่กูยืนแล้วกูยืนแล้ว
ต้องจับมันสั้นๆเหรอ
ดูดิกูเอามาอย่างเยอะทำไมมึงเคาะแค่นี้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเขาได้แต่ละลูกนะ ละไม้กูทำเหี้ยอะไร
สัตว์กูนึกว่าลิงไอ้เหี้ย
<laughs>
มุดเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บช่วยเดี๋ยวกูเก็บช่วย
ว่าทำไมจับไม่ได้วะตรงนี้
มันมันต่ำมันต่ำ
แต่ย่าไม่เขียวดีชิบหายเลย
มึงต้องพลิกด้านเว้ย นี่กูบอกละ
สวย
อย่าไปฟาดหัวกันนะเลือดลดนะ
อะไรแอดอยากไปด้วยเหรอ
ไปไหมล่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ตายไม่ดีบ้านสบายที่สุด
เอา มะพร้าวจมดินอีกแล้วเพื่อน
นั่นแหละมันชอบปอกมันไม่จมดินเว้ย
มือบิดมือเบี้ยวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เงี้ เฮ้ยงูงู ทุกคนงู
เอาไปขายกิน หนีหนีหนี
ฆ่างูเร็วทุกคนมาฆ่างู
เฮ้ยไม้ไผ่ที่ปักแล้วแม่งกว่าจะออกได้นะ
เต็มมาฆ่างู
กูจะฆ่ามันไง
ใครน่ะใครแม่งอยู่ชายหาดน่ะแม่งกำลังงูกำลังไปหามึงอะ
ไหน
นี่นี่นี่ไอถือลูกมะพร้าวสอง <laughs> นี่นี่มา มาเร็ว
มึงล่อไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
หมากระดง เฮ้ยมึงมาดูดิ
กูหางก็ดี ไปเร็ว
งูเขียวมึงดูมันชูคอดิ
เอ้ยแฝงไอ้เบี้ย
แผลแม่เบี้ย
ไปฆ่ามัน ใครมีหิน
ฆ่าไง
โคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักอ่ะ
ไอสัตว์มันฉก มันฉกทีเดียวก็แตกอ่ะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
งูหางกระดงงูเขียวหางกระดิ่งอ่ะ
อ๋อแค่ชูอ่ะ ไม้ไผ่อ่ะแค่แค่ชูชูไปเว้ยมันก็ตั้งแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่แต่เอามาหน่อยมาฟาดกูดิ
หมองู หมองูปุ๊บหมองู
โอ้ย
ตอง โอปี้
ไม้ไผ่ต้องทุบก่อนอ่ะถ้าเกิดตั้งแล้วอ่ะ
เฮ้ยว่าเนื้อมันอร่อยแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวทุบให้ เดี๋ยวกูเอาไม้ไผ่ไปทุบให้
เฮ้ย เอ้า
เอ้ยพวกมึงมาให้กำลังใจดิ
เดี๋ยวเนี่ยกูจะไปเอาจับงูน่ะ
มะพร้าวแดก
หมองูตายเพราะปากไม่เคยเห็นนะ
เออ
หมอปลาตายเพราะอะไร
ไหนงูอยู่ไหน
เฮ้ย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 
เออ เอาจี้มันเล็กอุตสาห์จี้มัน
มันจะขี้กูมันจะซี่กู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเต็มเต็มเต็ม
มาดิวะ
ระวังมันกลับ
เฮ้ย เฮ้ย
สวยเฮ้ย
มันกระโดด
งูปิว
มันกระโดดเฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันกระดงมันกระดง
มันฉกกูไปลบหกสิบอะฮัลโหล
เอาไปหาไปหาจากโลก
สู้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเร็วเร็ววะ เฮ้ยมันคานเร็วว่ะ เอาไปหาอะไรกินดิเดี๋ยวมาหาเอากิน
ฮัลโหลกูจะปักไม้ไผ่ไงวะตอนแรกกูทำไมทำได้สอง
เฮ้ย มึง มึงปักไม้ไผ่เชี่ยเลยมึงฆ่างูก่อน
ปักเลย เล็งเล็งให้มันลงพื้น
อันนี้คืออาหารเราเลยนะเนี่ย
เล็งให้มัน ลงพื้นอ่ะปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตอนแรกกูปักได้แบบง่ายๆอ่ะ
เฮ้ย
เหรอ
เออ
เอ้ย
ปีศาจฆ่ายากเกินอ่ะ
เราต้องเราต้องแบบจู่โจมแบบนี้เว้ย หนุมาน
เฮ้ย
เฮ้ย sneak attack ลบสามสิบไอสัตว์กูไปละ
เฮ้ย
มันต่อยแรง
ได้
ตอดแรง
มันเจ็บไม่ลงซิ
จะฆ่ามันไงอ่ะ
กูโดนต่อยสองทีไงมันก็เลยลบหกสิบไง
เออ
ฟาดใครอ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ไม่ อะไร
กูตั้งไม้ไผ่ไปละแค่ไม่ต้องวางองศาดีๆแล้วหันให้มันลงพื้นเว้ย
เออ
มึงได้มึงแน่ไหมเนี่ยฟุกมึงแน่ไหมเนี่ยมึงตายนะ
ฟุกมึงตายแล้วฟุก
เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูหักกระโดง
กระตุงพ่อ
มึงโยนได้เหรอวะ
กระตุงพ่อไอ้เหี้ยโจ้
โยนยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย มันได้ไหม
หินหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
มันหลุดมือไอ้สัตว์ ไฟไม่ได้จุดกันแล้ววันนะ
จะเอ๋ จะเอ๋ เฮ้ยมันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว เฮ้ย ไปจุดไฟเถอะ หกโมงแล้ว
งูหายงูหาย
โอ้งูหายงูหายเฮ้ยหลังมือเปล่า
อีนี่มันหายไปเลยอ่ะเฮ้ยไปแล้ว
ระวังระวัง ไปไปไปโอ้ยกูจะกูอยากน้ำอ่ะสู
โอเคกูอิ่มแล้ว
เท้าให้หน่อย
นี่ไงมะพร้าวเต็มเลย
มะพร้าวอยู่นี่ไง
อ้าไฟไหม้
นี่เหรอ
กูเคาะไว้เฮียขอบคุณงู
thank you เพื่อนรัก เฮ้ยเอากะลาที่มันใช้แล้วเอาไปโยนใส่นู่นได้ไหมวะ
มือหักได้เหี้ย
ต้องกินไงเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวมะพร้าวมันเหี่ยไปไหนเบิดวะ
กูแดกเอง
กินวะ
มึงคุยอะไร
โอ้
ไหนวะ นี่ไงเจอละ
มึงมึงจะไปทุบลูกมะพร้าวใกล้กองไฟอามี
มันอุ่นมันอุ่น
อ๋อ เฮ้ยกูได้ละกูได้ละไป
ปลอดภัยละ
อีกลูกนึง
ใจเย็นนะคนก็ไปเล่นเกมไอ้สัตว์
<laughs>
พากลับบ้านดีกว่า
โอเค
เฮ้ยนี่ได้
โว้
เอ้ย
แล้ว
ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
ถ้ากอริลลาพ่อมาขึ้นได้
เดิน
นี่เราขึ้นได้มาทางกอริลลาเฮ้ยขึ้นได้ เนี่ยขึ้นไปอยู่สองคน
แต่อุณหภูมิมันไม่ถึงว่ะ
เอากูตก
มันก็ปักได้อยู่นะอุณหภูมิไม่ต้องมาอยู่กองไฟจริงๆอ่ะ
งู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 
เออ
หยอก
จับเลย
มองช่วยกันมองช่วยกัน
วันนี้ไม่นอนอ่ะกูดูแต่งู
เออมึงมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมองมาก
อ๋อ เสียงเสียงเรือมาทางใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เจเจแม่งยี่สิบสามบาทดีวะ
ดีเหรอเอาเตียงไปดีกว่า
โอ้ยร้อนร้อน
เพื่อนเราหาหมดอะ
นั่นแหละ
เช้าก็ไปเติม
ไป
เติมอะไรแอด
เติมมะพร้าว
เอาเรืออยู่ไหนทำไมเราได้ยินแต่เสียง
อ๋อ
เอ้ยตกตกโอ้ย
เรือมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งของได้ได้
ขึ้นไปอีกเต็มขึ้นไปอีก
เอาอีกเอาอีกอีก
เอออีกมาแล้ว
เฮ้ยเสียงใกล้ยังมันมาจอดหรือเปล่า
ไม่ได้จอดแล้วเหรอวะ
แต่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
เนี่ยฮะห้าทุ่มแล้วจะหกทุ่มแล้ว
เฮ้ยตอนเที่ยงคืนนี้มันเป็นอะไรวะ
งูมากว่า
มาเราอยู่ถึงตีหนึ่งอะ
Happy New Year
พ่อ เรืออยู่ไหนสัตว์ไม่ใช่เรืออยู่ฟากเราต้องเดินไปเอาวะ
มันจะมันจะมารับเราเร็วฮะแค่วันเดียว
ไอ้ตามเมื่อกี้ ตามเมื่อกี้มันมาอย่างไวอะเรือ เนี่ยวันที่สองเนี่ย
เออ
เฮ้ยงู
ไหน
อุ้ย
อยู่กองไฟ
สองตัว
อุ้ยแมงป่อง
เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมากูบอกแล้วตอนกลางคืนอ่ะมันตัวจะมีงู
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้งูอะโง่ โง่ชิบหายเยอะ
อย่าตกนะอย่าตกนะ
เสียวอยู่
เรือเรือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเพื่อนเรือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะงูสองตัวทุก
อยู่อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เช่นแมงป่องก็มา
คน
ไปปอบเข้ามางูอยู่ไปไหนแล้ว
เราจะทำยังไง
งูไปไหนแล้ว
อยู่ใต้ตีนเนี่ย สามตัวไอ้เหี้ยสามตัว
เฮ้ยมันมาใหม่อีกแล้ว
ไฟจะหมดแล้ว
เอาไฟหมด
เฮ้ยมันคู่มันคู่
เชี่ยกูหนาวตาย
เอากูโดนงูงูตัดกูโดนงูกัด
<laughs>
ฟุกกูโดนงูกัดกูลบกูจะตายแล้ว
กูหนาวตายขีดขีดขีดไอ้นี่
กูลบหกสิบ
ไม่ใช่มึงหนาวตายเหรอปั๊บ
ไม่มันคิดว่างูงู snake
ซันนี่
snake อะไปเอาไฟใส่ดิเร็วไฟดับแล้วเอาเอา
ใส่ไอ้เหี้ยงูดิ
ไปเร็วเต็มไป
มึงก็ลง เร็ว
กูหนาวกูหนาว
เร็วเร็วกูหนาว
กูหนาว
จับรีบจับเร็ว
ใส่แล้ว
ปล่อยเออขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย
แอะ เฮ้ย มึงไป
ยังไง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 
ไอ้เหี้ยเราตายตอนนี้อีกแล้วอะ